รู้เรื่องนี้ฉลาดกว่าคนอื่นสิบเท่า ภาษิตจีนโบราณกล่าวไว้ว่า รู้เขา รู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง ซึ่งเราจะนำคำกล่าวนี้มาใช้ในการรับมือกับคน เพื่อรู้ให้เท่าทันและตามทันอารมณ์ ความรู้สึกและความนึกคิดของเขา เพื่อที่จะได้กลายเป็นคนที่รู้เท่าทัน ในขณะเดียวกัน คุณก็กลายเป็นคนที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ คุณสามารถจะชักชวนให้เขาเข้ามาประทับใจในตัวคุณตั้งแต่แรกเจอได้ คุณสามารถสร้างสายสัมพันธ์ที่ยืนยาว คุณสามารถที่จะเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นความร่วมมือ เครื่องมือพิเศษนี้เรียกว่า รู้เขาและรู้เรา รู้เขาคือรู้ว่าเขาเป็นอย่างไร คิดอะไรอยู่ อยู่ในอารมณ์ไหน เขามาดีหรือว่ามาร้าย เขาเป็นมิตรหรือว่าเป็นศัตรู รู้เท่าทันเขาเท่ากับเราชนะไปแล้วครึ่งหนึ่ง รู้เราคือ รู้ว่าเราควรทำอย่างไร รับมืออย่างไร เราจะโต้แย้งความคิดของเขาอย่างไร เราจะพูดอย่างไรให้เขาคล้อยตามเรา เราจะทำอย่างไรให้เขาลดแรงต้านลง เราควรจะเปลี่ยนความขัดแย้งให้กลายเป็นความร่วมมือด้วยวิธีการเช่นไร ด้วยคำพูดแบบไหน ด้วยท่วงท่า ลีลา คำพูดแบบไหน เพื่อชัยชนะที่สวยงามแบบเต็มร้อย จงใช้ตาฟัง แล้วคุณจะล่วงรู้ถึงความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ของเขาในเวลานั้น คุณต้องเรียนรู้กับท่าทางการเคลื่อนไหวต่างๆของพวกเขา ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงความรู้สึกนึกคิดของเขา ณ ขณะนั้นที่เขากำลังคุยกับคุณ คุณจะได้เข้าใจและตั้งตัวรับมือกับสิ่งที่เขาเป็นได้อย่างเข้าใจและลึกซึ้ง ภาษาท่าทางที่แสดงออกมาผ่านทางสีหน้า และการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายมนุษย์เรา เป็นภาษาธรรมชาติที่เกิดจากความตั้งใจในส่วนลึกของคนคนนั้น เพื่อสื่อสารออกมาแทนคำพูด หรือว่าเพื่อเพิ่มน้ำหนักให้กับคำพูด ให้ดูน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น แต่ในบางครั้งภาษาร่างกายบางอย่างก็บอกได้ชัดเจนถึงความรู้สึกนึกคิดที่ใครคนหนึ่งซ่อนมันเอาไว้ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายล่วงรู้ถึงความคิดของเขา แต่ทว่าเขาก็ไม่สามารถกักเก็บมันเอาไว้ได้หมด ต้องมีภาษาท่าทางหรือว่าการเคลื่อนไหวบางอย่างเกิดขึ้น ด้วยธรรมชาติของความเป็นมนุษย์แล้ว ความแปรปรวนบางอย่างที่ผิดไปจากปกติ แม้ว่าอยากจะเก็บมันเอาไว้ แต่สุดท้ายมันก็จะต้องหลุดออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะว่านี่เป็นเรื่องของธรรมชาติ และจิตสำนึกภายในยากต่อการควบคุมด้วย เขาอาจจะควบคุมคำพูดได้ แต่เขาไม่มีทางที่จะควบคุมธรรมชาติของร่างกายและการเคลื่อนไหวได้ มันจะมีหลุดออกมาบ้าง เพื่อให้คนช่างสังเกตจับได้ และรู้เท่าทันอารมณ์ ความแปรปรวนขณะนั้นของเขา นักจิตวิทยาได้กล่าวไว้ว่า ภาษาท่าทางนั้นบอกความจริงได้มากกว่าคำพูดด้วยซ้ำไป แต่เราก็มักที่จะฟังด้วยหูมากกว่าการฟังด้วยตา การเคลื่อนไหวร่างกายของอีกฝ่ายที่ส่งเสียงดัง สามารถทำให้เราได้เข้าไปรู้ถึงความจริงที่เก็บซ่อนอยู่ข้างใน การเคลื่อนไหวของเขาแม้เพียงเล็กน้อย ก็สามารถเห็นความคิดของเขาแทบจะทั้งหมดได้ ยกตัวอย่างเช่น เพียงแค่ดวงตาเขากลอกกลิ้งไปมา หากคุณฟังด้วยตา คุณก็จะได้ยินชัดเจนว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ เพียงแต่เราจะใช้ตาฟังให้มากกว่าการใช้หูฟัง ภาษากายของคนคนหนึ่ง ฟ้องความคิดความรู้สึกได้ดีอย่างน่าเหลือเชื่อ เมื่อเขาเขินอาย เขาก็ไม่สามารถที่จะควบคุมสีหน้าให้เป็นปกติได้ ใบหน้าของเขาจะแดงระเรื่อ และเช่นเดียวกันกับการที่เขาโกรธ เขาก็ไม่สามารถควบคุมใบหน้าที่แดงก่ำได้ และดวงตาที่ขุ่นขวางเอาไว้ได้ ในเวลาที่เขารู้สึกเบื่อ เขาก็อาจจะนั่งเตะปลายเท้าเบาๆโดยไม่รู้ตัว ทั้งหมดนี้ก็คือภาษาการเคลื่อนไหวของร่างกาย หรือว่าภาษาท่าทางที่เป็นไปตามธรรมชาติ ที่มันเกิดจากจิตสำนึกภายใน ภายใต้การเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ที่เกิดขึ้น คนเราจะมีลักษณะการเคลื่อนไหวร่างกายไม่มากก็น้อยเสมอ แต่ว่าภาษาท่าทางต่างๆเหล่านี้ที่คุณอาจจะใช้ตาในการฟัง และจับอารมณ์ความรู้สึกของเขาณเวลานั้น การที่จับจ้องอยู่เพียงแค่ท่าทางใดท่าทางหนึ่ง อาจจะไม่พอต่อการชี้วัดว่าเขากำลังตกอยู่ในห้วงอารมณ์แปรปรวนแบบใด หรือว่าเขากำลังนึกคิดอะไรอยู่ในใจ หรือว่ากำลังปิดบังซ่อนเร้นความจริงอะไรเอาไว้ สิ่งที่คุณจะต้องใส่ใจคือฟังดวงตาให้มาก นั่นก็คือมองให้ครบทุกการเคลื่อนไหวของเขา แล้วนำภาษากายนั้นเข้ามาร้อยเรียงเป็นประโยคที่สมบูรณ์ แล้วคุณจะรู้ความจริงทั้งหมดของใครบางคน คุณจะต้องสังเกตภาษามิตรที่น่ารักกับภาษามิตรที่ลวงหลอก ถ้ามีใครเดินมาหาคุณด้วยรอยยิ้ม และบอกกับคุณว่า ฉันอยากจะเป็นเพื่อนกับคุณจัง เพราะว่าคุณแสนดี เพราะคุณน่ารัก เห็นแล้วอยากจะคบหาเป็นเพื่อนไปจนวันตาย นั่นอาจจะไม่ได้แปลตรงตามคำพูดของเขาก็ได้ เพราะว่าคำพูดสามารถปั้นแต่งได้ และมันก็ไม่เป็นความจริงในใจเขาแม้แต่เล็กน้อย เรากำลังจะบอกคุณว่า อย่าเชื่อเขาเพียงเพราะว่าคำพูดที่เขาพูดออกมา แต่จงเชื่อภาษาท่าทางหรือว่าภาษาการเคลื่อนไหวของร่างกายของเขาให้ชัดซะก่อน ซึ่งเป็นภาษาที่แสดงออกมาพร้อมกับคำพูดแสนน่าฟัง เพราะมันเชื่อถือได้กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่ใช่ภาษาท่าทางที่เสแสร้งแกล้งทำ แต่เป็นภาษากายที่หลุดออกมาโดยธรรมชาติ โดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ เช่น บางคนพูดว่ารักคุณ ดวงตาเป็นประกายสื่อความรู้สึกข้างในออกมา คุณก็จะเห็นมันได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าบางคนพูดว่าฉันไม่ได้โกรธ แต่ดวงตาเขากลับขุ่นขวาง ใบหน้าบึ้งตึง หน้าตึง หน้าเครียด น้ำเสียงสะบัดห้วน คำพูดของเขาก็เป็นความจริงที่น้อยเหลือเกิน เราจะต้องสังเกตภาวะรั่วซึมของท่าทางคน ดูจากรอยยิ้มก็ได้ครับ ภาษาที่เสแสร้งแกล้งทำก็เช่น การยิ้ม เขาอาจจะพูดชมคุณว่าน่ารัก แสนดี จิตใจดี ฉลาด ปราดเปรื่อง พูดแล้วยิ้ม แต่มันดันเป็นรอยยิ้มที่ไม่ปกติ รอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากใจ เป็นรอยยิ้มที่มาจากการแสดงหลอกล่อให้หลงกล เพื่อเอาไว้ใช้ผูกมิตรและหาผลประโยชน์ในภายหลัง ยิ้มหลอกๆนี้เป็นการยิ้มโดยใช้ริมฝีปากล่างอย่างชัดเจน ซึ่งฟันล่างนั้นจะเปิดให้เห็น ในขณะที่ฟันบนจะถูกปิด ตาจะเปิดกว้างและมองเขม็ง ไม่มีประกายตาที่เป็นมิตร และคิ้วจะอยู่ในระดับเดียวกัน แต่ให้สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลาที่ยิ้มแบบหลอกๆนั้น เวลาที่ยิ้มจะไม่มีรอยใต้ตา หรือว่าแก้มจะไม่ป่อง เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้ว การยิ้มที่มาจากใจจริงข้างใน จากความรู้สึกยินดี ดีใจที่แท้จริง จนต้องระบายออกมาเป็นรอยยิ้มนั้น เวลายิ้มจะเห็นหนังชั้นที่ใต้ตาทั้งสองข้าง ซึ่งเกิดจากกล้ามเนื้อหดตัวเป็นรอยเล็กๆ จะเกิดขึ้นเมื่อคนเรารู้สึกตลก หรือว่ามีความสุขจริงๆ หากเป็นการแกล้งยิ้มแล้ว รอยใต้ตาจะไม่ค่อยเกิดขึ้น เนื่องจากว่ากล้ามเนื้อใต้ตาเป็นสิ่งที่คนเราควบคุมไม่ได้ จึงเป็นการยากมากที่จะทำให้รอยใต้ตาให้เกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นรอยใต้ตาที่เกิดหรือไม่เกิดขึ้น ตอนที่ใครคนหนึ่งยิ้มให้กับคุณ สามารถฟ้องและช่วยยืนยันได้ว่าภาษากายนี้ไม่ทำให้เขาเนี่ยจริงใจกับคุณ มาทำให้คุณเห็นได้ว่าเขายิ้มด้วยความจริงใจ หรือว่าหลอกลวงคุณให้ตายใจ และในบางครั้งลองสังเกตเพื่อนของคุณ มีบางครั้งไหมที่เขาเผลอเลียนแบบท่าทางของคุณ เช่น ระหว่างที่นั่งทานข้าวด้วยกัน เขานั่งตรงข้ามคุณ คุณกำลังคุยกับเขา ขณะเดียวกัน คุณก็ม้วนเล่นสปาเกตตี้ในจานไปด้วย เชื่อแต่ว่าเพื่อนของคุณที่อาจจะทานสปาเกตตี้เหมือนคุณ เขาก็จะเผลอเลียนแบบท่าทางของคุณโดยไม่รู้ตัว หรือว่าอาจจะเป็นตอนที่คุณตักต้มยำทะเลรสเด็ดใส่จาน เพื่อนของคุณเองก็ตักตามคุณด้วย มันไม่ใช่การจงใจเลียนแบบ แต่เป็นการเผลอทำตามคนที่เขาไว้เนื้อเชื่อใจ ซึ่งบางครั้งคุณเองก็เป็นฝ่ายที่เลียนแบบเขา แต่คุณไม่รู้ตัวเท่านั้น เช่น จากคนที่ไม่ชอบอ่านนิยาย แต่เห็นเพื่อนอ่านนิยาย ว่างๆคุณก็หยิบขึ้นมาอ่าน แถมอ่านยังมีความสุขซะด้วย มีความสุขมากกว่าตอนอ่านหนังสือเรียนด้วยซ้ำ คุณก็จะเกิดความสงสัยว่ามันสนุกหรือว่าดีอย่างไร คุณก็เลยลองอ่านบ้าง นั่นแหละคือการเลียนแบบที่เกิดจากความสนิทสนม ที่เกิดจากความจริงใจที่มีให้กันและกัน หรือคุณอาจจะสังเกตการจับต้องร่างกาย เมื่อเดินไปบนถนนหรือว่าที่ไหนก็ตาม เพื่อนกันที่รักและจริงใจต่อกัน เมื่อเดินไปไหนก็ต้องไปเป็นกลุ่มก้อน คุณจะเห็นได้ว่าหากเป็นเพื่อนผู้หญิง พวกเธอก็มักจะจับมือกันเดิน หรือว่าเดินคล้องแขนกันอย่างสนิทสนม ส่วนเพื่อนผู้ชายก็มักจะกอดคอกัน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมที่จริงใจต่อกัน มีน้อยคนนักที่จะให้คนที่ตัวเองไม่สนิทด้วยมาแตะเนื้อต้องตัว หากไม่สนิทสนมกันแบบใจต่อใจ คุ้นเคยมานานหลายปี เพราะว่ากับคนที่ไม่สนิทสนมหรือว่าไม่คุ้นเคยกันนั้น การสัมผัสร่างกายอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีได้ รู้สึกว่าเขาคนนั้นกำลังก้าวล้ำเส้น หรือว่าพื้นที่ส่วนตัวมากจนเกินไป แต่ในทางกลับกันสำหรับคนที่สนิทกันแล้ว ให้ใจกันจริงใจต่อกัน การแตะต้องร่างกายระหว่างกัน เป็นการแสดงออกถึงความอบอุ่น จริงใจที่มาพร้อมกับความจริงใจ ลองสังเกตตัวคุณเองก็ได้ คุณรู้ใช่ไหมว่าระหว่างคนที่คุณสนิทด้วย คุณมักจะชอบที่จะอยู่ใกล้เขา สัมผัสร่างกายของเขาอยู่เสมอเวลาอยู่ด้วยกัน อาจจะเป็นมือ แขน ไหล่ เอวก็ได้ หรือแม้กระทั่งการเล่นหัวเล่นผมกัน แต่กับคนที่คุณไม่สนิทด้วย คุณจะเว้นระยะห่างเอาไว้เสมอ ไม่ให้เขาเข้ามาใกล้เกินกว่าที่คุณจะยอมได้ หรือเวลาที่คุณและเขานั่งคุยกัน คุณแอบสังเกตดูศีรษะของเขาเอาไว้ให้ดี หากระหว่างที่พูดคุยกับคุณ เขาเอียงศีรษะไปข้างใดข้างหนึ่งเล็กน้อย ก็เชื่อได้เลยว่าเขาต้องการพูดคุยกับคุณ ต้องการใกล้ชิด สนิทสนมกับคุณ ประหนึ่งต้นไม้ที่ต้องการแสงตะวันเลยทีเดียว คุณเคยทำการทดลองเรื่องของต้นถั่วงอกในชั่วโมงวิทยาศาสตร์ไหมครับ ที่นำเมล็ดถั่วเขียวมาเพาะในกระบะดิน แล้วเอากล่องกระดาษมาเจาะรูตรงด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ เพียงแค่คุณทิ้งถั่วเขียวเอาไว้ให้กลายเป็นถั่วงอก พอคุณเปิดฝากล่องออกมา คุณจะพบว่าถั่วงอกนั้นเอนทั้งลำต้นไปยังรูที่แสงแดดส่องเข้ามา เพราะว่ามันต้องการแสงแดด ถ้าเปรียบตัวเขาคนนั้นเป็นต้นถั่วงอก คุณก็คือแสงแดดที่เขาขาดไม่ได้ เขาก็ย่อมต้องเอียงคอและอยากขยับเข้ามาใกล้ชิด สนิทสนมกับคุณ ซึ่งมันก็เป็นท่าทางของการแสดงออกว่าชอบหรือพอใจกับสิ่งนั้น จงเริ่มตรวจสอบว่าใครเป็นมิตรจริงหรือว่ามิตรเทียม ได้จากภาษากายเบื้องต้นที่แสดงออกมา ซึ่งคุณก็รู้เบื้องต้นแล้วว่าตอนนี้ต้องสังเกตแบบไหน อะไรเป็นมิตร อะไรเนี่ยที่มาจากใจจริง อะไรที่ไม่ได้เสแสร้ง อะไรที่แกล้งทำให้เชื่อ ดูได้จากยิ้มที่แก้ม จะเห็นรอยแสดงถึงยิ้มที่อบอุ่น การแตะต้องที่มากขึ้น การเลียนแบบท่าทางของคุณโดยไม่รู้ตัว และการเอียงศีรษะระหว่างที่พูดคุยกัน มันแสดงออกให้เห็นถึงความจริงใจของเขาที่มีต่อคุณ และสำหรับคนนะครับที่ชื่นชอบเรื่องของการใช้จิตวิทยาในการสื่อสารในการพูดกับคน รับมือกับคน อย่างรู้คน สะกดใจคน ตอนนี้มีอีบุ๊กออกมาแล้วนะครับ คือจิตวิทยาลับสะกดใจคน ทำให้คุณประหยัดไปหลายเท่าเลยทีเดียวครับ และตอนนี้ครับเรารวบรวมทั้งหมด หนึ่งร้อย ข้อครับ ที่สามารถใช้ได้จริงเลยในทุกสถานการณ์ จากประสบการณ์โอป้าเองตลอด สิบสี่ ปีนะครับ ในวงการขายการเจรจาต่อรองและการโน้มน้าวใจ ถ้าใครชอบนะครับก็ทัก ไลน์ แอด แอส ไอ โอ พี พี เอ อี เอส เอ็น หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอครับ โปรโมชั่นตอนนี้เพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามและรับฟังช่อง Motivation Podcast นะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเนื้อหาพิเศษ ซึ่งตอนนี้โอป้ามีโปรเจกต์พิเศษครับ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อหา เอ็น แอล พี ศาสตร์ความสำเร็จ และในเรื่องของอารมณ์ และ Mindfulness มาสอนในโปรแกรมของสมาชิกนะครับ คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องของศาสตร์ความสำเร็จ และอารมณ์ เงิน และ Mindfulness ครับ จะลงคลิปทุกๆเดือนครับ ซึ่งคุณสามารถสมัครสมาชิกได้ไปที่หน้าโปรไฟล์ครับ ของช่อง Motivation Podcast ไปที่คำว่าสมัครครับ แล้วก็กดเข้ามา คุณจะชำระผ่านบัตรเดบิต หรือว่าเครดิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้น ปกติเนื้อหา เอ็น แอล พี และ Mindfulness เหล่านี้โอป้าจัดที่สัมมนาพัฒนาตัวเองครับ เพราะฉะนั้นมาพบเจอกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ ด้วยการลงทุนเพียงแค่เดือนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นครับ และเวลาที่มีกิจกรรมใดๆเป็นพิเศษ สมาชิกจะได้รับสิทธิพิเศษมากกว่าใครครับ เพราะฉะนั้นมาพบกันในโปรแกรมสมาชิกนะครับ